พี่โน่ครับ พี่โน่ ตอนพี่โน่แจกเสื้อเนี่ย คนดูแบบไม่โฟกัสนักดนตรีเลย ผมไม่รู้ว่าพี่จะให้พี่ซันพูดทำไมเหมือนเขาพูดไปก็เหมือนแบบเป็นลมผ่าน
ระหว่างที่ซันพูดผมจะไม่กระดุกกระดิกไม่ทำอะไร ซัน
กดดันไปอีก
เพื่อนผมคนนี้นะครับ ไอ้มือกีตาร์แดงคนนี้เป็นผู้ชายที่หน้าตาเหมือนโจรแต่ว่ารักจริงมากๆ ปีนี้คุณแม่กดดันว่าอยากได้ลูกสะใภ้แล้ว แต่ก็ยังหาไม่ได้สักทีเพราะว่าผู้หญิงชอบตัดสินกันที่หน้าตา
ก็เลยหาสามีเข้าบ้านซะเลย
ซันครับมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆที่นี่ไหมครับ เอางี้แล้วกันผมรู้ว่าคุณเป็นคนแบบเขินขี้อาย คุณร้องสักเพลงหนึ่งก็ได้ ระหว่างคุณร้องผมจะได้แจกเสื้อ ได้ไหม คราวนี้ไม่ว่ากันนะโอเค
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่แรกเจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เพลอเอาไปคิดละเมอก็พอรู้จักก็อยากจะทักทายขอบคุณครับแต่พอได้เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็คงจะแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลแล้วหรือไม่ ก็ไม่รู้หยุดนิ่งหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมาก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอได้รับรู้ความจริงใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอแบบมาว่าไม่ใช่เธอเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป นี่พอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกลจะสอนความลับลงไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ
บอกเข้าไปเพื่อน
จริงๆก็อยากจะบอกก็เหมือนกัน
เผื่อจะได้เซอร์ไพรส์แม่วันนี้
แต่กลัวเหลือเกินว่าเธอต้องเสียใจ ที่เธอรับไม่ได้ เธอคงไม่ยอมให้อภัยกับคำนั้น อึดอัดเหลือเกินต้องเก็บเอาไว้ข้างใน อึดอัดหัวใจแต่ก็กลัวจะพูดไป กลัวจะเสียใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเริ่มกันหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอบอกมาว่าไม่ใช่เธอเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ที่พอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกลเธอซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
มองกันให้ดีเธอก็คงจะรู้ในความห่วงใยมันมีอะไร ข้างใน ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดอย่างไร
ช่วยกันหน่อยแล้ว
มองกันให้ดีเธอก็คงจะเห็นความจริงที่เป็นว่าฉันนั้นคิดอะไร ตรงกันที่ยังไม่ยอมพูดไปว่าไป
จะเก็บเอาไว้วันที่เธอเผยใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่ และเธอพร้อมจะฟังความข้างใน จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินใกล้ๆบอกว่ารักเธอได้ยินกันไหม ที่ยังไม่ชัดฟังอีกครั้งก็ได้ ได้ยินไหมว่ารักเธอทั้งหัวใจ
ขอเสียงกับผู้ชายมีหนวดอีกครั้งหนึ่งหน่อยเร็ว คุณ ถ้าเกิดว่าผมขอให้เล่นเพลงหนึ่งคุณจะจำได้ไหม ผมอยากลองดู คุณเคยฟังเพลงของยอดรักสลักใจไหม30ยังแจ๋วฟังไหม ขอสักร้องสักนิดนึง ผมอยากลองดูว่าคนที่นี่เขาจะร้องได้ไหม ลองดูนะเพื่อนลองดูลองดู
เอ๊ะ
ก็สอบไปจุดตาแล้วน้องเอ๋ยขนาดนั่งทำตา น้องอายุ30 30
ยังเจอ
เรา
เข้าใจ
เขาได้
ขอให้ได้มาลง
ยิ้มแม่หวานสิด้วยฟ้าป่วยแม่ยังมองตาแป๋วทุกคนโทษใครจะเชื่อว่าแม่บุญหลวงอายุมากแล้ว30ยัง แม่แจ๋วสิจนหน้าที โอ้แม่มะพร้าวเนื้อเต่าละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนฝากถึงไหมที่ ระวังระวังรถ30ดูสิยังสวย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โทษใครจะเชื่อว่าแม่บุญหลวงอายุมากแล้ว สาวสิยังแจ๋ว แม่แจ๋วสิจนหน้าที โอ้แม่มะพร้าว น้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30
30 30 30อ่ะ
โทแม่แก้มสองยิ้ม30ดูเสียงสวยโทแม่แก้มสองยิ้ม30ดูเสียงสวย
เฮ้ยพี่ ผมว่าเราไปเล่นแนวนี้กันดีกว่า พอขึ้นกองมาปุ๊บทุกคนเฮเลย ผมว่า work
ดูเสียงนายจะมีปัญหานะ นี่แหละมึงตะโกนเยอะไง
ก็อยากให้เขาดูสนุก แหม
เป็นกำลังใจให้กับเสียงของตั้ม